หลาย
คุณรัชนี
พ่อ
ในโทรทัศน์ไม่สวยขนาดเท่าตัวจริงเลยอ่ะ
หอมดอกผักกระแยงยามฟ้าแดงคำลงมา
ลงมา
แอบแอบ
แอบแอบเอ้ยอย่าทำเป็นเล่นนะ
ขาไม่เปิด ห้องม้วนม้วน
ขาไม่ไปเลย
โอ้ยตายแล้ว
ขาไม่
เข้าเนื้อไม้เขาหมดแล้วเนี่ยวันนี้ มีคนนัดให้มาดูอะไรบางอย่าง
มานัดดูอะไรมันคืออะไรคะ
นั ดมาดูอะไรบางอย่างที่นี่มาดู
ตามไปเลยค่ะ
ตามมาตามมา
เช็ดมือแป๊บหนึง ค่ะ
สวัสดีครับผอ.ครับนี่เขากำลังทำอะไรครับ
ฝึกอบรมกรีดยางครับเป็นการ
โอ
สร้างอาชีพนะครับสอนวิธีการทำมา
้
ไม่เคยเห็นเขาอบรมกรีด
หากินเลยครับนะครับ
แล้วไปตัดยางจริงๆมาเลยใช่ไหม
ยาง
เอาของจริงกันเลยครับอันนี้ก็ ท่อนยางจริงๆมีกรีดยางของจริง
โอ
อันนี้ก็คนกรีดยังไม่
้ คนจริง
ตัวจริงเหมือนกันตัวจริงเหมือนกัน
ตัวจริงเสียงจริง
ไม่แล้ว
ถูกวิธีไม่พอนี่ถูกวิธีไหม
ถูกวิธีครับเนี่ยตอนนี้ดูเรารู้รอยกรีดเลยก็ได้นะครับเนี่ย
แล้วทำไมน้ำยางไม่ออกอะพอ
อันนี้มันไม่มี
ฮะ
มันเป็นตัดมาไง
อ๋อ
นี่ครับรอยกรีดที่ดีจะประมาณนี้เลย
คือ
เปลือกกรีดจะประมาณนี้
รอยที่ถูกต้องต้องแบบนี้นะฮะ
ครับ ครับ
รอยที่ถูกต้องต้องแบบนี้อันนี้คือกรีดถูกวิธี
หนาประมาณ 1 มิลนะครับยาวประมาณนะครับ
อ๋อ
อุ้ยวัดได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับพอ
ใช่ครับใช่ครับ
ไหนๆก็มาดูแล้ว ผมก็เคยเห็นต้นยางเวลาเขากรีดเขาเปิดตอนนี้วิธีกรีดที่ถูกต้องเวลาเปิดหน้ายางเขาอันนี้เขาเรียกเปิดหน้ายางใช่ไหมฮะ
เปิดได้ยางครับ
แล้วเขาความกว้างความยาวอะไรมันยังไงฮะ
คือมันมีระบบกรีดอยู่ประมาณ5ระบบนะฮะ
อ่า
ก็คือมีการกรีดครึ่งต้นเนาะครึ่งต้นกับ1 ใน 3นะครับแต่ก็จะดูเรื่องจำนวนวันเว้นด้วยนะครับครึ่งต้นวันเว้นวันครึ่งต้น2วันเว้น1วันอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็1
อ่า อ่า ครับ
ใน 3 2 วันเว้น1วันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นวิธีแต่ส่วนใหญ่เนี่ย
อืม อืม
ในที่วิชาการแนะนำก็คือ1 ใน 3หรือครึ่งต้นอันนี้เป็นการกรีดครึ่งต้น
ครึ่งต้น
ครับครึ่งต้น
ครึ่งต้น
ก็คือจากกลมๆเนี่ยกรีดครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
ครับวิธีการก็คือเราเอาเชือกฟางมาวัดก่อนนะครับว่าต้นยางต้นเนี้ยขนาดเท่าไหร่
ครับ
นะครับเสร็จแล้วเราแบ่งครึ่งเชือกฟางแล้วก็ทาบลงไปที่เส้นหน้าเส้นหลังนะครับครึ่งต้น
ครึ่งต้น ตอนนี้ ความเขาเรียกอะไรเนี่ยบนล่างเนี่ย จะ
เส้น อันนี้จะเป็นเส้นแบ่งหน้ากรีดนะครับอันนี้เป็น เส้นหน้าที่น้ำยางไหลเส้นหน้านะครับตัวนี้เป็นเส้นหลังซึ่งตรงนี้จะเป็นต้องมีเพื่อควบคุมนะครับความยาวรอยกรีดให้สม่ำเสมอ
ครับ
นะครับและก็วันนี้อยู่กับ
อ๋อ
ประธานนะครับประธานหง
สวัสดีค่ะท่านประธานคะ
สวัสดีครับ ท่านประธานเรียกว่าประธานกลุ่มสวนยางแปลงใหญ่
ประธานแปลงใหญ่ ปีนี้จะส่งประกวดแปลงใหญ่ดีเด่นด้วยนะ ตัวเต็งมากเลย
ของจังหวัดของกบินทร์บุรี
ใช่ครับผมก็ปราจีนบุรีครับผม
ใช่ไหมฮะ อันนี้คือทั้งหมดนี่เป็นสมาชิกของเรา
ครับสมาชิก
มาอบรมกรีดยาง
มาลงกรีดยาง
ทุกคนมีสวนยางตัวเองไหมครับประธาน
ก็บางคนก็มีบางคนก็เป็นลูกน้องครับผม
ก็ต้องมากรีดให้เป็น
ก็ต้องมาฝึกเพราะว่าเพื่อแม่นยำ จะให้ต้นยางเราเสียหายน้อยที่สุด ถ้าเราไม่มีการฝึกฝนเข้ามากรีดเลยต้นยางจะเสียหาย
อ๋อ ครับ
ครับผม
หนูเข้าใจมาตลอดเลยนะคะว่าคนกรีดยางเนี่ยใครก็กรีดเป็นเดินเข้าสวนไปคงกรีดเป็นเลยโดยอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
ไม่ได้ครับไม่ได้
ค่ะผอ. ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ต้องเป็นเรียกว่าเป็นทักษะดีกว่า ที่นี่เราใช้เวลาฝึก5วันนะ
โอ้โห
5วันเต็ม ซึ่งปกติต้องใช้เวลาถึง10วัน
5 วัน
แต่ตอนนี้ลดหลักสูตรมาให้กระชับเหลือ5วัน
ตอนนี้เวลากรีดยางเนี่ยเรากรีดทุกวันใช่ไหมอันนี้คนแบบผมเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะกรีดทุกวันเวลามาวันรุ่งขึ้นเอาละวันนี้เรากรีดได้เท่านี้ได้น้ำยาง
ครับ ครับ ครับ
วันรุ่งขึ้นกรีดตรงไหนต่อฮะ
ติดต่อจาก
มันจะกรีดแบบว่าก็คือวันหนึ่งเราจะกรีดอยู่ประมาณว่า มีดหนึ่งใช่ไหม
อ๋อ
กรีดมีดหนึ่งหยุดปุ๊บเราอาจจะกรีดดังภาคเราจะกรีดสองภาคหนึ่งมันแล้วก็แล้วแต่พันยางด้วยนะ
สองพักหนึ่งคืออะไร
คือกรีด2 คืนพัก1 คืนเพื่อให้เรามีน้ำยางขึ้นมา
อ๋อต้องให้เขาพักด้วย
ใช่
ใช่ใช่ถ้าเราไม่พักมันก็จะเป็นน้ำเลี้ยงออกมา
อ๋อรอยเดียวเหรอฮะวันหนึ่งก็รอยเดียว
ครับร้อยเดียวร้อยเดียวครับ
อันนี้แสดงว่าต้องหลายวันมากๆเลยนะ
อันนี้เราฝึกไง
ใช่ครับใช่
อ๋อฝึกก็เลย
อันนี้ก็เป็นปีระยะปีหนึ่งนะเนี่ย
ซ้อมเป็นปีเป็นปีนะกรีดได้แค่นี้
ครับผมปีหนึ่งก็ประมาณเนี้ยประมาณมีดเล่มหนึ่ง
ตอนนี้เรากรีดไปเรื่อยๆไหมต้นยางกรีดไปเรื่อยอย่างนี้ไหมี
กร ดจนสุดครับ
สุดพอสุดแล้วค่อยทำไงต่อครับเนี่ย
ก็เปลี่ยนหน้าใหม่
มาเปลี่ยนหน้าข้างหลัง
ครับผมมาเปลี่ยนหน้ากับหน้าใหม่
เปลี่ยนหน้าใหม่อ้าวพอเปลี่ยนหน้าใหม่จนสุดแล้วทำไงต่อ
ครับ จนสุด ก็เปลี่ยนหน้าใหม่อีกกลับมาเปลี่ยนข้างบน
ขึ้นไปวนเปลี่ยนหน้าใหม่
ครับ ครับ
แล้วก็ไปอย่างนี้อยู่เรื่อยๆ
ครับ
จน
แล้วก็จนสุดแล้วพอสุดปุ๊บตรงนี้มันก็จะแผลดีละแล้วก็มาเริ่มตรงนี้อีก
สุดมือ อ๋อนอ
อ๋อก็จะสร้างขึ้นมาหุ้ม
มีซ้ำรอบสองได้
สามลอกสอง
ครับผมมัน
คือถ้ากรีดดีๆแบบนี้สามารถที่จะเปลือกงอกมาเรียบสม่ำเสมอสามารถกรีดซ้ำได้อีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่ใช่
สามรอบสอง
ครับ
ใช่เพราะ
มีรอบสามรอบสี่ไหม
มีครับเพราะว่าเรามีการฝึกฝนเพราะอะไรเพราะตรงนี้
มีครับ
ถ้าเราฝึกไม่เป็นแผลใช่ไหมรอบสองมันก็กรีดได้เหมือนเปลือกปกติ
โอ้คำว่าไม่เป็นแผลคืออะไรฮะ
คือนี่สมมติว่าเนี่ยมันโดนแก่
อ๋อ
นถ้าเวลาแผลดีตรงนี้มันจะเป็นไอ้ดีช้ากว่าเขามันจะเป็นกระปุ่มกระป่ำเนาะ
อ๋อ อ๋อ เอาเรารู้ได้ไงว่าโดนแก่นฮะ
ก็รู้ครับมันมีลายของมันอย่างนี้ไหม
อ๋อเป็นโดนแก่นไม้
แล้วเราเอามือจิ้มเข้าไปมันจะมาจิ้มไม่ได้นะถ้าไม่โดนแก่นมันก็จะเนี่ยกรีดเข้า
คือยังไงต้องไม่ให้โดนแก่นไม้
คือเวลากรีดยาง
ครับผม ใช่ถึงท่อน้ำยาง
ก็จะกรีดตอนกลางคืนคนกรีดยางก็จะมีไฟ
ใช่ใช่ใช่
ติดที่เพราะฉะนั้นเวลากรีดบาดปุ๊บเนี่ย
อ๋อไฟติดหัวไป
ไฟเนี่ยสะท้อนออกมาเลยว่าเห็นปุ๊บจะรู้ทันทีนะครับว่ามันบาดแล้วนะครับสะท้อน
เห็นทันทีใช่
ทำไมต้องกรีดกลางคืนกรีดกลางวันไม่ได้เหรอฮะ
แสงออกมา คือน้ำยางที่ออกดีๆที่สุดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอุณหภูมิด้วย
อากาศเย็นใช่
อ๋อ
นะครับช่วงที่อากาศเย็นน้ำยางถึงจะออกดีนะครับ
โอ้โห
ถ้ากรีดกลางวันร้อนๆอย่างนี้แป๊บเดียวก็หยุด
ครับ
ต้นไม้มันก็ร้อน
ครับผมก็ร้อน
มันก็หงุดหงิดเหมือนกัน อย่าว่าแต่คนเลยต้นไม้ก็หงุดหงิดนะ
<laughs> เออ
ไม่อยากจะให้น้ำยางอะ
ค่ะ
แต่วันนี้ยังไงพี่โจ้ต้องลองกรีดยางด้วยนะ
ฮะ
ลองไหมลองไหม
ลองไหมนะ
ครั้งแรกในชีวิต
ทำยังไงฮะ
เดี๋ยวหาต้นนี้ดีกว่า
สอนให้เขาก่อนสอนให้เขาก่อนผอ.
เอาตัวนี้ก็ได้
เดี๋ยวเสียหาย
วิธี มาดูนี่มาดูทางนี้
ลองดูนะครับเนี่ยสมมติ
จาก
ปั๊บ
ว่าการ
คนที่ไม่เป็นเลยนะ
ปัด
เดี๋ยวนะ
มาดู
มาดูก่อนนะฮะดูระดับปรมาจารย์ก่อนนะฮะ
อย่างนี้เราก็ดูอย่างเงี้ย
อ๋อเคลียร์เหรอคะ
อ๋อเคลียร์ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีดต้องคม
ครับนะ นี่ต้องคมครับ
ปึ๊บปึ๊บ
เคลียร์
อันนี้การยางมา เปิดอบรม
ใช่ครับอย่างเบสิกแรกๆเลยคือต้องกระตุกข้อมือครับแล้วก็สลับเท้าวิธี
ครับผม
เปิด
การเดินนะครับเดินรอบต้นยาง
อ๋อ
ต้อง
สลับเท้า
สลับเท้าด้วย
เดินดูเท้าดูเท้า
เท้าไป
ดูเท้า
เหมือนรำวงเลยเนาะ
ใช่ครับใช่
ใช่
เหมือนท่ารำวงเลย
ถ้าไปไม่ถูกจังหวะ
เอาเดี๋ยว เอานี่เอาใหม่
ไม่ถูกท่ามันก็จะเข้า
เอาใหม่
เอาพี่กำภูลอง
เอาประธานเอาใหม่ประธานเอาใหม่
เอามือกับเท้าก่อนนะไกลๆเลยนะ
ประธานเอาใหม่โอ้ยเหยียบตีนผมประธานครับ
โอ้ยอย่าเหยียบตีนกันแม่ล่ะ
<laughs> โอ้ยขั้นเป็นนาห้านนี่มีเรื่องเลยเนี่ย
เอาไปค่ะไป พร้อมค่ะไป
ปั๊บปั๊บ
มือด้วยพี่กำภูมื
กระตุกข้อมือครับกระตุกข้อมือ
อไปด้วยขาไปควายไปละ สองละ
จังสี่ปั๊บโอ้ยจังสี่
ต้องไปพร้อมกันด้วยนะขากับมือ
อ๋อต้องสม่ำเสมอจริงนะ
แตง แตงแดงแตงแดงแตงแดงแตง
ถึงว่าทำไมตอนเช้าๆมีแฟนๆรายการของกำภู รัชนีนะไปกรีดยางอ่ะ
เปิดฟังวิทยุ
เยอะมากเลย
ค่ะ
อ๋อเพราะว่าเขาจะต้องฟังเพลงลูกทุ่งไปด้วยนะ
เอาละ ค่ะเอานะ
เอาคุณรัชนีร้องหมอลำหมอลำหมอลำ
ได้ อ่ะ
เอา และอะไรนะหมอลำของคุณนะหมอลำของคุณนะ
พร้อมค่ะ
กระตุกข้อมือครับข้อมือใช้ข้อมือขวากระตุก
แตน แตนแลนแตนแลนแตนแลนแตนโอ้ย
เดี๋ยวยังไม่เป็นให้พอก่อน
อะไรอ่ะ
ตัดขวาเนาะ
ครับ
มือขวาจับด้ามมีดนะครับ
มือขวาจับด้ามมีด
ใช้วิธีกระตุกข้อมือ มือซ้ายประคองไว้นะครับ
จันจัน
ลักษณะนี้ครับครับผม
พร้อมอ้าวหอมดอกผักกระแยงยามฟ้าแดงคำลงมา
ลงมา
แอบแอบ
แอบแอบเอ้ยอย่าทำเป็นเล่นนะ
ขาไม่ไป หอมม้วนม้วน
ขาไม่ไปเลยตอน
โอ้ยตายแล้ว
ขาไม่
เข้าเนื้อไม้เขาหมดแล้วเนี่ย
มีดเป็นแผล
อันนี้ไม่ได้นะประธานใช่ไหม
ครับไม่ได้ทำยังไง
ไม่ได้เรื่องเลย
ไม่ใช่ไม่ได้เรื่องก็ต้องฝึกใหม่ครับ
โอ้ต้องฝึกใหม่ไปเล่นเนื้อไม้เขาอะ
นี่เลยที่กยทเราเขาให้มาฝึกอบรมเพราะเรื่องนี้แหละ
ก็เป็นอย่างนี้แหละเนื้อไม้มันเสีย
เขาอยากเกษตรกรมีรายได้นานๆไง
ฮะ
เดินต่อครับเดินต่อเดินต่อ
ครับผม
ครับ
หอมดอกผักกระแยงยามฟ้าแดงคำลงมา
แง่
โอ้ดีครับมีแวว
แอบแอบเขียดจะนา
เกียรตนาร้องยามฟ้าห้องหวน
เอ้าประธานขึ้นมาห้องเพลงม่วนเถอะวะ
ง่อย
เอ้า
มีลูกคอด้วย
ประธานเลิกกรีดยางไปร้องเพลงเหรอ
ไปร้องเพลงนะ เดี๋ยวจะไปร้องอยู่ที่ระยองหรือไม่นานนะ
ทำไมต้องไประยองอ่ะ
ก็มีงานอยู่ระยองก็ต้องไปเที่ยวระยองนั่นแหละ
ไปเที่ยวระยอง
ครับผม
กินไก่น้อยมันลองมดคืน
ตัวกินไก่หน่อยเขาบอกว่า
เอา
ไปกินไก่น้อยแล้วร้องหมดคืน
ไปกินไก่น้อย วันนี้ขอบคุณผ
มาสั่งว่า
รายการไม่ได้ไปกินเด็ก
อ.เก้งนะครับผอ.การยางประเทศไทย
ค่ะ
จังหวัด
ฉะเชิงเทราครับ
ฉะเชิงเทรานะฮะพามาดูกิจกรรมการอบรมชาวสวนยางพาราถามประธานนิดหนึ่ง
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ตอนนี้ ราคายางพาราขยับขึ้นมาแล้วดีใจไหม
เมื่อวานอยู่ที่ดีใจครับเมื่อวานอยู่ที่ ทรายทองเขาประมูลได้อยู่ที่ 35.50 เนาะ
สวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีค่ะ
รัชนีป่ะ
แมนครับ
แมนบอนอ
แมนครับผมคนละเอียด
คนร้อยเอ็ด
อันนี้มาตามเสียงว่างั้นเถอะ
จำได้เลย
มาตามเสียงเลยเหรอคะคุณตา
สวัสดีครับ น่าเห็นบ่ล่ะบาทที่นี่
ช่อง 30 วันเลย
นะขอบคุณหลายๆ
สวัสดีค่ะคุณรัชนี
พ่อ
ในโทรทัศน์ไม่สวยขนาดเท่าตัวจริงเลยอ่ะ
รายการผมขอฟังเพลงประจำอยู่
ได้ฟังเพลงตอนเย็นๆครับผม
คือเขาจำเสียงคุณได้เขาจำหน้าคุณไม่ได้
เอางั้นก็ไม่ต้องกรีดยางเอาหอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดจะนา
ลองยามฟ้าห้องหวนหวนเกียดโมเกียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวน เมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน
นึกว่าเทพพรมาเอง เสียงเพราะมาก
ขอบคุณหลายๆขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณพ่อครับ
อันนี้หล่อมากเลยกำภูอ่ะหรือภูบดลเนี่ยผมฟังประจำ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ฟัง
ครับ
เป็นวิทยุยังไม่ออกโทรทัศน์ เคยฟัง
ก่อนจะยุ่งครับฟังรายการใน FM อ่ะ
กรีดยางดูฟังไป
ผมขอฟังเพลงอยู่
อ๋อคุณลุงขอฟังเพลงด้วยตอนนั้น
ขอฟังเพลง
ขอเพลงอะไรจำได้ไหมตอนนั้น
ตอนนั้นมันเพลงของไอ้เทพพรหรืออะไรเลย
อ๋อ
หลายปีแล้ว
คุณป้ามี100
นี่คุณป้ามีที่ดิน100 ไร่เนี่ยถ้าปลูกสวนยางอ่ะ
แม่
โอ้โห อยาก
100 ไร่นี่กรีดเองไหมคะ
ลูกน้องกรีดค่ะ
ลูกน้องกี่คนคุณแม่
สี่คู่ 1 2 3 4 คู่4 คู่
8 คน
ค่ะ
ก็คือสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะค่ะ
ใช้เยอะเหมือนกันเนาะ แล้วก็ทำไมต้องมากรีดเองด้วยล่ะ
มาฝึกค่ะ
มาฝึกด้วยเป็นเจ้าของสวนก็ต้องฝึกด้วยนะ
100 ไร่นี่ดูยังไงให้แบบโอ้โหมันดูยังไงไหวอะคุณแม่
ก็ดูจนไหวไปทุกสวนทุกวัน
คุณแม่ก็ออกไปด้วยเหรอ
ค่ะไปด้วยเดินไม่ไหวก็ขี่รถไถ
ตอนนี้ราคายางขยับขึ้นมาดีใจไหม
ดีใจค่ะ
พ่อใหญ่แหวง มาพ่อคนนามสกุลเดียวกับเจ้าเนี่ยอยู่บ้านหนองกอกเนี่ยคุณพี่ซื้อหยัง
ซื้อชม
พี่ชมนามสกุล
โพยนอก
โพยนอกเอาละเป็น
พ่อใหญ่ไอพ่อซื้อสมศรีโพยนอก
พ่อซื้อสมศรีหูจักพ่อใหญ่ปุนบ่เอ้ยแม่ใหญ่ปุนหรือพ่อใหญ่ปุนเนาะ
บุญหนา
พ่อของพ่อนะ พ่อของพ่อพ่อใหญ่ปุน หูจักบ่
โอ้ก็เกิดอยู่หันแต่ว่าบ่ได้
บ่ค่อยได้อยู่ ไม่ค่อยได้อยู่นะครับ คนบ้านหนองกกคือกันได้เนี่ย โลกกลมเนาะ โลกกลมแต่ว่าเกิดอยู่นั่นแต่ว่าไม่ได้แต่หน้าเราก็คล้ายๆกันอยู่นะครับ
คุณนั่งคมกว่า
โอ้ยมาสั่งว่า ขอบคุณหลายๆคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ้ายนี้มาขายข้าวหลามย่ำบุญ ซอยอุดหนุนในลาบบังข้าวหลาม
น้องก็ขายแตงโมลูกงามงามจับดูตามสบายไอเลือกเอา
ข้าวหลามอ้ายใหญ่เงาเฮาแขนใหญ่สำแขนของอ้ายแซ่บกว่า